ข้อ 25 จำนวนผลไม้ที่ลุงชมเก็บได้ใน1วัน เขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพได้ดังนี้ อันนี้เป็นแผนภูมิรูปภาพนะครับ มะม่วง <coughs> กำหนดให้1ลูกแทนจำนวนผลไม้10ผล <coughs> 1ลูกก็10ผลนะครับ1ลูกมันใช่1 10 20 30 40 50 1ลูกแทน10ผล5ลูกก็คือ5คูณ10เพราะว่า1ลูกแทน10 5ลูกก็คือ10บวกกัน5ครั้งนั่นเอง10บวกกัน5ครั้งคือ5คูณ10เท่ากับ50มังคุด30 3คูณ10ชมพู่10 20 30 40นะ10บวกกัน4ครั้ง10คูณ4 4คูณ10ก็เท่ากับ40มะพร้าว10 20 30 40 50 60 60 10บวกกัน6ครั้งก็6คูณ10เท่ากับ60นะครับ จากข้อมูลครับว่า มีมะม่วงรวมกับมังคุด มากกว่ามะพร้าวกี่ผลมะม่วงเท่าไหร่ มะม่วง50มังคุดเท่าไหร่30รวมกันเป็น80มากกว่ามะพร้าวมะพร้าวเท่าไหร่มะพร้าว60นะครับ80ลบ60เหลือ20ครับ <coughs> มะพร้าว60นะครับ80ลบ60เหลือ20แสดงว่า มะม่วง นะครับรวมกับมังคุด มะม่วง50รวมกับมังคุด30เท่ากับ80ลบกับมะพร้าว60ก็เหลือ20ครับมากกว่ามะพร้าวอยู่20ผลนะครับ นี่คือข้อ25นะครับ